ครับคลิปนี้พบกันตอนเช้าครับแปดโมงเช้าครับแดด ไม่มีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มีเพื่อน เอฟ ซี นะครับบอกให้มารีวิว อินเวอร์เตอร์นะครับตัวดำส้มเนี่ยครับ พาว เอ็ม อาร์ ตัวนี้นะครับ หกจุดสอง เค เนี่ยมัน มันใช้งานดีไหมนะครับทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวช่างเอจะ มาบอกวิธีการนะครับ มาบอก วิธีการเคล็ดลับนะครับในการเลือกใช้อุปกรณ์ร่วมนะครับ ครับตอนนี้ก็ กินไฟอยู่ หกจุดหก แอมป์นะครับ ตั้งแต่เปิดแอร์เมื่อวานนะครับสามตัวนะครับ ตอนนี้ดึงไฟจากแบต ยี่สิบ แอมป์นะครับ ไฟเหลืออยู่ ห้าสิบสองจุดหก นะครับ ไฟทั้งหมดที่ผลิตพันที่จ่ายนะครับ พันสี่ ครับแดด มาแค่ห้าร้อยกว่าวัตต์เองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีชุดชาร์จมาจ่ายแทนนะครับชุดชาร์จตัวนี้ผลิตได้ สิบจุดสอง แอมป์นะครับเพราะฉะนั้น ดึงไฟนะครับหักบวกลบหักกันแล้วครับดึงไฟจาก ลิเธียมนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไปสิบแอมป์นะครับเด็กๆครับจิ๊บๆเลยนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ตอนนี้ทำกับข้าว happy ที่สุดนะครับพี่สาว เตา ความถี่สูงนะครับ พันกว่าวัตต์ อันนี้ต้มไข่ ช่วงเช้าๆนะครับ แดดจางๆแดดไม่มีเลยนะครับ มารีวิวนะครับตัวนี้เป็นไฮบริด หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ on off grid ด้วยนะครับสำหรับ สายดันนี่ก็สามารถ ซื้อไปดันได้นะครับ <laughs> แต่บอกไว้ก่อนมันผิดกฎหมายนะครับ ตัวนี้ช่างเอไม่ได้ต่อ เอ ซี in นะครับใช้ เอ ที เอส แยกด้านนอกเลยนะครับ ครับคุณสมบัติตัวนี้นะครับ ผลิตไฟนะครับ ได้ หกพันสองร้อย วัตต์นะครับแล้วก็สามารถจ่าย peak นะครับชั่วขณะนะครับไฟกระชากได้ประมาณหมื่นวัตต์นะครับสเปคก็คล้ายๆกับเครื่องฟ้าขาวนะครับ รับไฟ พี วี นะครับได้ นะครับ คือคือดีที่สุดนะครับไม่เอาขั้นต่ำถ้าดีที่สุด จะจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไฟขั้นต่ำนะครับจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถึงจะดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวช่างอีจะมาบอกว่า ทำไมเราต้องใช้แผงเยอะๆนะครับ แผงเยอะๆหนึ่งนะครับกำลังวัตต์เนี่ย ตัวนี้เขารับได้ หกพัน วัตต์นะครับ วัตต์เราจะมารวมกันกี่แผงก็ได้จะเอาสามร้อยเก้าสิบ หรือจะเอาห้าร้อยห้าสิบวัตต์ต่อนะครับแต่ต้องเป็นวัตต์ ค่าเท่ากันนะครับแผงนะครับรวมกันแล้วไม่น่าไม่เกิน หกพัน วัตต์และ ไฟ พี วี ที่รับเข้ามานะครับก็คือไฟแรงดันจากแผงนะครับ อนุกรมกันแล้วหรือขนานกันแล้วนะรวมกันเนี่ยอย่าให้เกินห้าร้อยนะครับ ดีจริงๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง สามร้อยแปดสิบ นี่ดีนะครับ อย่าให้ต่ำอย่าให้เกินกว่านี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้จะทำงานดีนะครับ ในภาวะที่แดด มันอ่อนๆนี่มันจะสามารถ boost กระแสได้นะครับ ก็คือ ถ้าแผงแรงดันเยอะนะครับ เขาจะเปลี่ยนแรงดันนะครับ ให้เป็นกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสในการชาร์จนี่ก็จะเยอะนะครับ ตอนในช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ แดดหุบนะครับ นะครับ คุณสมบัติ ทางฝั่ง พี วี นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เขาสามารถเชื่อมต่อนะครับ กับการไฟฟ้าได้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าไฮบริด ไฮบริดก็คือ รับจากการไฟฟ้านะครับ เข้าทาง input แล้วก็รับจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าทางทางแบตเตอรี่ แล้วก็ รับจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือรับสามทางนะครับ เขาเรียกว่าไฮบริดนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ และที่สำคัญตัวนี้มันมันมีฟังก์ชันนะครับ on grid ด้วยได้ด้วยนะครับ สามารถตั้งโปรแกรมให้เป็น on grid ได้นะครับ จ่ายไฟย้อนการไฟฟ้าก็ได้นะครับตัวนี้นะครับที่สำคัญการไฟฟ้านี่ ไม่ยอมนะครับ <laughs> ไม่ยอมให้ใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับ ดู ท่าทีแล้วการไฟฟ้าจะ ไม่ยอมให้เราต่อนะครับ ก็เป็นอนาคตนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เชื่อมนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ลักษณะหน้าจอก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บอกแผงเข้ามาบอก input มาจากไหน ถ้าเป็น มีรูปเสาไฟฟ้านะครับ ก็คือ ไฟ เอ ซี เข้า แต่ตอนนี้เราไม่ได้ตั้งไม่ได้เชื่อมต่อกับการไฟฟ้านะครับ เราเป็น off-grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่มีสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าเข้ามานะครับ ก็จะมี แบตเตอรี่กับแผงนะครับสองอย่าง จ่ายให้โหลด โหลดก็คือ เป็นรูปบ้านนะครับ อาจจะใช้กี่วัตต์ก็ช่างเขาก็จะโชว์ วัตต์ให้ดูนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น real time เลยนะครับบอก เป็น ตลอดเวลานะครับอันนี้คือความถี่นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ บอกแบตเตอรี่กี่โวลต์บอกองศาอุณหภูมิ นะครับ สามารถตั้งได้หลายโปรแกรมนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาจะมีคู่มือนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อก็จะมีคู่มือ บอก ตัวนี้สัญลักษณ์แบตเตอรี่ออกนะครับ ก็คือดึงจากแบตไป ยี่สิบ แอมป์นะครับ ถ้าสัญลักษณ์เข้าก็คือชาร์จนะครับ ชาร์จลงแบตนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่ก็คือ ไม่จำกัดนะครับ ใครมีเงินก็ซื้อไปเลยนะครับ ยิ่งแอมป์เยอะยิ่งดีนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สี่สิบแปด นะครับ ไฟ ถ้าเป็น สี่สิบแปด ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็จะ เต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับแต่ว่าถ้าเป็นลิเธียมอีกชนิดหนึ่งก็คือจะเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็นิยมกันใช้ลิเธียมฟอสเฟตอย่างนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ สวิตช์เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง อ่าให้ ผลิตความถี่ ผลิตเป็น ไฟสองร้อยยี่สิบออกนะครับถ้าเราไม่ เปิดตัวนี้ก็จะไม่ผลิตนะครับ แต่ชุดชาร์จ แบตเตอรี่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาบอกอีกสาเหตุหนึ่งทำไมเราถึงใช้ พี วี แรงดันสูงๆนะครับสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบ ดี นะครับ เพราะข้างในนี่เขาจะมีวงจร boost นะครับ boost นะครับให้ จะรับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นมานี่เขาจะ boost ไปประมาณสามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบโวลต์นะครับเป็นไฟเลี้ยง bus นะครับ bus ก็คือ เอาไปเลี้ยงชุด ผลิตความถี่ จ่ายเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับคือ อาจจะเข้าทางฝั่งแบตเตอรี่ก็ช่างนะครับก็ต้องแปลงเป็นไฟ bus นะครับ เป็นส่วนของ ดี ซี to ดี ซี เนี่ยจะแปลงเป็นไฟ bus สามร้อยแปดสิบถึงสามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับ จะมาจากแผงก็ช่างแผงไฟน้อยนะครับ ก็ boost นะครับแต่ถ้าเราอยากให้เขาทำงาน น้อยลงนะครับปลอดภัยเสถียรก็คือเราเอาแรงดันทาง พี วี นี่ ให้ใกล้เคียงกับไฟ boost เลยนะครับก็คือประมาณ สามร้อย สี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบนี่จะดีเลยนะครับทำงานน้อยมากครับ boost จะทำงานน้อยเพราะฉะนั้นการจ่ายโหลดการชาร์จเนี่ยจะเสถียรกว่า การใช้แผงน้อยๆนะครับ บางคนนี่งบน้อยใช้แผงน้อยนะครับถ้ามีกำลังทรัพย์นี่ใช้แผงเยอะๆไปเลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้อ่าตัวนี้นะครับ อ่าจุดเสีย ที่พบบ่อยนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยแผงไฟเกินนะครับบางบางคนนี่ไม่คำนวณเลยครับ อ่า พี วี นี่บางคนนี่เกินนะครับห้าร้อยอ่าสเปคห้าร้อย อ่าไปจ่ายห้าร้อยสิบ ห้าร้อยยี่สิบนี่ C ระเบิดนะครับเพราะว่า C มันรับได้แค่ห้าร้อยโวลต์นะครับ C filter ตัวนี้นะครับจะระเบิดนะครับ อ่าจะ โวลต์เกินนะครับอ่า แล้วก็ทางส่วนของ ดี ซี to ดี ซี นะครับก็คือจากแบตเตอรี่นะครับสายจากแบต มาหาเครื่องอินเวอร์เตอร์นี่เอาเส้นใหญ่ไว้ก่อนนะครับมีเท่าไหร่ใส่ได้เท่านั้นนะครับใหญ่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้เส้นเล็กไปนะครับ แรงดันระหว่างแบตเตอรี่กับแรงดัน ที่วัดจากอินเวอร์เตอร์นี่มันจะเพี้ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสวิง ทำให้อินเวอร์เตอร์นี่ทำงานไม่ดีนะครับหรือ ค่าแรงดัน ในการตำตัดต่อตัดโวลต์เกินนี่มันจะเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นสาย แบตเตอรี่ต้องใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายก็เหมือนกับไฮบริดฟ้าขาวนะครับ ห้าจุดห้า เค นะครับ โอเคครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับอยากรีวิวให้ดูนะครับ ว่า inverter ตัวนี้ใช้งาน ดีไหมนะครับตัดสินใจในการซื้อนะครับ ช่างเอ๋บอกว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับช่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ ขอบคุณมากครับ